หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ เมื่อมันมีการเคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเกมนัดเปิดสนามในการแข่งขันฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นั้น จะประเดิมด้วยการที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราจะได้เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธที่ซึ่งทีมของเราก็กำลังจะได้หนึ่งในนักเตะมาจากพวกเขาด้วยได้แก่ในรายของทางมิลอสเคอร์เคสสตาร์ดังในตำแหน่งแบ็กซ้ายของพวกเขานั่นเอง จากนั้นมันก็มีการประกาศยืนยันถึงโปรแกรมการแข่งขันทั้งฤดูกาลออกมาแล้ว ซึ่งหากเรามาเฉพาะเจาะลึกกันในช่วงต้นฤดูกาลก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีหลายโปรแกรมที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดสัปดาห์แรก บิ๊กแมตช์ก็คงจะหนีไม่พ้นการฟาดแข่งกันระหว่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้เปิดสนามโรงละครแห่งความฝันหรือทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดของพวกเขาในการต้อนรับการมาเยือนของคู่ปรับอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอล อีกหนึ่งคู่ที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือการที่ทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรีจะเปิดสนามวิลล่าพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ส่วนอีกหนึ่งทีมที่จะขึ้นมาลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าด้วยอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเปิดหัวด้วยการบุกไปเยือนทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ที่สนามโมลินิวสเตเดียม ด้านสิงโตน้ำเงินครามเชลซีของกุนซือเอนโซมาเรสกาก็จะได้ลงเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ อย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็นทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษมีการเขียนบทวิเคราะห์ออกมาอย่างน่าสนใจเลยว่าสำหรับโปรแกรมการแข่งขันใน 6 นัดแรกนั้น 3 ทีมที่เรียกได้ว่าอ่วมอรไทยมากที่สุดก็คือทางอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เริ่มจากทางฝั่งของทางเดอะกันสเนอร์นอกจากการจะลงเล่นเจอกับทางยูไนเต็ดในเกมนัดเปิดหัวแล้ว พวกเขายังจะต้องเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนอตติงแฮมฟอเรสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้และทางนิวคาสเซิลตามลำดับ ส่วนทีมของทางรูเบนอาโมริมนั้นนอกจากการจะพบกับทางอาร์เซนอลในเกมนัดเปิดฤดูกาลแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ต้องพบกับทางฟูแล่มเบิร์นลีย์แมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและเบรนท์ฟอร์ด ด้านนิวคาสเซิลนอกจากการพบกับทางแอสตันวิลล่าพวกเขาก็จะต่อเนื่องด้วยการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราลีดส์ยูไนเต็ดวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์บอร์นมัธและอาร์เซนอล ขณะเดียวกันเกมนัดแดงเดือดนัดแรกที่จะเกิดขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นั้นจะมีขึ้นในวันที่ 18 ตุลาคม โดยที่ทีมของเราจะได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่โปรแกรมนัดที่ 2 จะกลับไปเจอกันอีกครั้งในวันที่ 2 พฤษภาคมปีหน้าหรือในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ในก็มีการเปิดประเด็นมาที่เรื่องราวเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันของศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูที่ทีมของเราเป็นการเฉพาะกันบ้าง หากเรามาวิเคราะห์กันให้ดีก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรมในช่วง6นัดแรกของทีมเรานั้น ก็ไม่ได้หินน้อยไปกว่าสโมสรยักษ์ใหญ่อื่นๆเลย หลังจากเรามีการเปิดหัวได้ลงเล่นในบ้านเจอกับทางบอร์นมัธแล้ว จากนั้นเรายังจะต้องบุกไปเยือนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อด้วยการกลับมาลงเล่นในบ้านเจอกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเรียกได้ว่าโปรแกรมในช่วงเดือนสิงหาคมของเรานั้นโหดไม่แพ้ทีมใดทั้งนั้น ต่อเนื่องมาในเดือนกันยายน เราจะเริ่มต้นด้วยการบุกไปเยือนทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ต้องกลับมาลงเล่นในบ้านของเราทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและปิดท้ายเดือนด้วยการบุกไปเยือนทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ ด้านดิสซีแซนฟิลสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลย ถึงวันที่มีความสำคัญกับโปรแกรมการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ของทีมเราดังกล่าวข้างต้น ซึ่งนอกจากเกมนัดเปิดสนามกับทางบอร์นมัธในวันที่ 15 สิงหาคมแล้ว มันคือเกมนัดเยือนนัดแรกของทีมเราในการบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันที่ 23 สิงหาคม จากนั้นก็คือโปรแกรมการแข่งขันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้ง 2 นัด โดยเราจะต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือนพวกเขาก่อนที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในวันที่ 8 พฤศจิกายน จากนั้นจะได้กลับมาลงเล่นในบ้านของเราในการเผชิญหน้ากับทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาอีกครั้งในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ โปรแกรมในช่วงคริสต์มาสของทีมเราจะลงเล่นในบ้านเจอกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ในวันที่ 27 ธันวาคม และจากนั้นในช่วงวันก่อนขึ้นปีใหม่ในวันที่ 30 ธันวาคมนั้น เราจะได้เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางลีดส์ยูไนเต็ด ส่วนโปรแกรมนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นั้น เราก็ยังลงเล่นในบ้านอีกเช่นเดียวกัน ต้อนรับการมาเยือนของทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 24 พฤษภาคม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางจอเรลคอนซาปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักว่าอาจจะถูกขายทิ้งออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษจะมีการออกมาชี้ชัดถึงเงื่อนไขและจุดยืนของทางสโมสรเราณปัจจุบันเลยว่า ทางเดียวที่เรายอมจะปล่อยตัวทางคอนซาออกไปก็คือจะต้องได้สนนราคาที่ใช่ในราคาที่เหมาะสม หาไม่แล้วทีมของเราก็พร้อมที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้กับทีมต่อไป ซึ่งค่าตัวในเบื้องต้นที่ทางลิเวอร์พูลมีการกำหนดเอาไว้สำหรับตัวของทางนักเตะรายนี้ก็ต้องเกินกว่า 40 ล้านปอนด์ขึ้นไป ท่ามกลางความสนใจจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ซึ่งพวกเขาก็เพิ่งจะได้ตัวผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางเอริกเทนฮากอดีตนายใหญ่หัวใสของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปกุมบังเหียนที่เบอารีนาแทนที่ของทางชาบี้อรองโซอดีตกุนซือหนุ่มไฟแรงที่ย้ายไปคุมทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแล้ว นั่นทำให้ตัวของทางเทนฮากเองมองว่าคอนซาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หลังจากเห็นฝีเท้าของนักเตะแบบเต็มๆสมัยที่เขากุมบังเหียนอยู่ในทีมพรีเมียร์ลีกนั่นเอง มันจะต้องเป็นสนนราคาที่มีความเหมาะสมเท่านั้น ถึงจะทำให้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลยอมที่จะขายตัวของทางจอเรลคอนซาออกมาได้ The Athletic ระบุ อย่างไรก็ตามจุดยืนของพวกเขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่า พวกเขาไม่ได้มีความกระตือรือร้นว่าจำเป็นจะต้องขายทางคอนซาให้ได้หรืออะไรแบบนั้น เว้นเสียแต่ว่ามันจะเป็นข้อเสนอที่พวกเขาไม่อาจจะปฏิเสธได้ ในตอนนี้พวกเขามีการตีมูลค่าของดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้เอาไว้เกินกว่า 40 ล้านปอนด์ และสโมสรที่แสดงความสนใจเข้ามามากที่สุดณเวลานี้ก็คือทางไบเออร์เลเวอร์คูเซน ลิเวอร์พูลมีการใช้งานทางคอนซาเป็นตัวเลือกสำรองของทางเวอร์กิลฟานไดและอิบราฮิมาโคนาเต้ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพอยู่อย่างเปี่ยมล้นที่จะทำให้เขาสามารถพัฒนาฝีเท้าไปได้อีกไกล นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่อยากจะปล่อยตัวปากหลังทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีรายนี้ ที่ซึ่งเพิ่งถูกเรียกตัวขึ้นไปสู่ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เมื่อปีที่แล้ว ออกไปในสนนราคาแบบถูกๆ อย่างไรก็ตามสำหรับในรายของทางคอนซาเองนั้น เขาเองก็ต้องการจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ เมื่อพูดถึงเรื่องราวนักเตะที่มีโอกาสจะตบเท้าออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูคนที่มีโอกาสที่ทีมของเราจะไปดึงตัวเขาเข้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเรากันบ้าง อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าหากเราได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาในสนนราคาที่เหมาะสม สโมสรเองก็พร้อมที่จะพิจารณาการปล่อยตัวทางจาเรลคอนซาออกจากทีมของเราไปด้วยเช่นเดียวกัน และหากมันเกิดกรณีเช่นนั้น ทีมของเราก็จะยิ่งทวีความต้องการในการเสริมทัพในตำแหน่งปากหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ในตอนนี้หนึ่งในคนที่เรากำลังหมายตาอยากจะได้ตัวเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับหลังบ้านของเรา ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีปะกลางตัวเก่งจากทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและรวมไปถึงในกับทีมชาติอังกฤษด้วย เมื่อเขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2024 มาด้วยในช่วงก่อนหน้านี้ นั่นจึงทำให้ค่าตัวของเขาเรียกได้ว่าพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ และทำให้การที่ทีมของเราพยายามจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้น แต่แม้กระนั้นณปัจจุบันยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็มีการรื้อฟื้นความสนใจในตัวของทางเกฮีขึ้นมาอีกครั้ง โดยเฉพาะหากเรามีการปล่อยตัวทางคอนซาออกไป เราก็จะเสียโควต้านักเตะ homegrown ออกไปเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วย โดยเหตุนี้จึงทำให้เกฮีที่ก็มีโควต้าเป็นนักเตะโฮมโกรนด้วยเช่นเดียวกัน จึงถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าค่าตัวของเขาก็ถูกลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมที่เคยถูกตั้งเอาไว้ถึง 70 ล้านปอนด์เมื่อ 12 เดือนที่แล้ว แต่ณปัจจุบันตามการประเมินของทาง Transfer Market ก็พบว่ามูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะของเกฮีลดลงมาเหลืออยู่ที่เพียง 45 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 38.4 ล้านปอนด์เท่านั้น แม้ว่าทางพาเลซจะมีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้อย่างน้อยๆ 50 ล้านปอนด์สำหรับการขายนักเตะออกไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ตามที ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วการย้ายทีมของทางควันซาและการคว้าตัวของทางเกฮีเข้ามาแทนที่เขานั้นมันจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งทั้งหลายทั้งมวลมันก็จะขึ้นอยู่กับค่าตัวของพวกเขาเหล่านั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะเมย์จะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาให้คำแนะนำของทางดิทมาฮามัน อดีตดาวเตะทีมชาติเยอรมันของทีมเรากันบ้าง หลังจากหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆ ก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลาง หลังจากที่ตัวของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั้นได้รับการคาดหมายว่าจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วคนหนึ่งที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางฮูเรียนอัลบาเรสดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรตราหมีแอตเลติโกมาดริด เมื่อตัวของเขาเองก็ฝากผลงานการทำไปถึง 29 ประตูจากการลงสนาม 55 นัดในการแข่งขันทุกรายการ ให้กับทีมของทางดิเอโก ซิเมโอเน่เทรนเนอร์จอมแท็กติกในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางฮามันมีการออกมาแนะนำต้นสังกัดของเขาเลยว่า ให้เราใช้ตัวของทางนูนเยสให้เป็นประโยชน์ ด้วยการใช้เขาเป็นตัวหลอกล่อให้ทางแอตเลติโกมาดริดยอมขายตัวของทางอัลบาเรสออกมา หลังจากทางฝั่งโน้นเองก็แสดงความสนใจในตัวของทางดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ผมอยากจะเห็นทางฮูเรียนอัลบาเรสย้ายมาอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะฮามันกล่าว แล้วผมก็คิดว่าหากพวกเขาใช้ตัวของทางดาร์วินนูนเยสเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ มันก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะ ผมคิดว่าตัวของทางนูนเยสถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแอตเลติโกมาดริดเลย เขาเป็นศูนย์หน้าที่ใช้เรื่องของสภาพร่างกายเป็นหลัก และก็เป็นคนที่ทำงานอย่างหนัก ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทางดิเอโกซิเมโอเน่ต้องการ ขณะเดียวกันทางอัลบาเรสก็จะเป็นการเสริมทัพที่สุดยอดมากๆสำหรับทางลิเวอร์พูลเขาลงเล่นอยู่ภายใต้ร่มเงาของทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์สมัยที่เขาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และในตอนนี้เขาก็สามารถที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของเขาขึ้นมาได้อีกครั้งในการลงเล่นที่กรุงมาดริด เขาเป็นผู้นำแนวรุกเขายิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำและเขาก็ยังถอยลงมาช่วยเกมรับได้อีกด้วย ดังนั้นผมเชื่อว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดมาก แน่นอนว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับศูนย์หน้ามากหน้าหลายตา แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าอัลบาเรสนี่แหละจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของทางลิเวอร์พูลและหากมีการปล่อยตัวทางนูนเยสออกไปด้วย มันก็จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันสำหรับทางฝั่งของทางแอตเลติโกมาดริด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว เราจะขยับมาดูรายงานข่าวจากทางยักษ์ฮูสปอร์ตที่ซึ่งพวกเขาก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า หากแผนการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราทั้งสองคนดังกล่าวข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางมาร์คเกฮีจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซและทางฮูเลียนอัลบาเรสจากทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนั้นประสบความสำเร็จรูปร่างหน้าตาของทีมเราสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้จะเป็นเช่นไร นั่นทำให้คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงตามรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นจะประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูยังคงเป็นทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราเฝ้าสองตามปกติ คู่ปักหลังตัวกลางจะเปลี่ยนมาเป็นทางมาร์คเกฮีลงเล่นแทนที่ของทางอิบราฮิมาโคนาเต้และจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดปะกรังกัปตันทีมของเรา ในส่วนของทางแบ็คขวาก็จะเป็นหน้าที่ของทางเจเรมี่ฟิมปงดาวเตะคนใหม่ของเรา เช่นเดียวกันกับทางฝั่งของแบ็คซ้ายที่ก็จะเป็นหน้าที่ของทางมิลอสเกอร์เคสแทนที่ของทางแอนดรูโรเบอร์สัน คู่มิดฟิลด์ตัวกลางยังคงเป็นคู่เดิมกับในรายของทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาที่จะจับคู่กับทางไรอันกราเวนแบร์ดาวเตะดัชแมน สามประสานในแนวรุกก็จะนำทัพโดยทางฟอร์เรียนเวียตที่มารับบทเป็นเพลย์เมเกอร์ขนาบข้างด้วยผลงานของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทางกราบขวาและโคดี้กักโปทางกราบซ้าย ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นในรายของทางอูเรียนอัลบาเรสหากเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จจากดีลดังกล่าวข้างต้น ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าจากรูปโฉม 11 ผู้เล่นตัวจริงตามการประเมินของทางยักษ์คูสปอร์ตดังกล่าวข้างต้น ก็น่าจะทำให้ทีมของเรามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรุก มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเกมรุกของทีมเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่าตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรอัสซูล่านาโปลี มาทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังก็มีการตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวนักเตะรายนี้ และถึงขั้นที่พวกเขามีการติดต่อในเบื้องต้นไปหาทางต้นสังกัดของนักเตะอย่างทางนาโปลีแล้วอีกด้วย ทั้งนี้ตัวของทางโอซิมเฮนก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ระหว่างที่เขาถูกยืมตัวไปอยู่กับทางกาลาตาซารายในฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าตัวของเขาเองจะไม่ลงรอยกับทางอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์จอมแท็กติกของยอดทีมจากเมืองเนเปิลจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องการที่จะขายตัวนักเตะรายนี้ออกมา ทางนาโปลีก็มีการตั้งค่าตัวในเบื้องต้นของเขาเอาไว้ที่สนนราคา 75 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 64 ล้านปอนด์ ซึ่งทีมของเราก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆ กับการจ่ายเงินค่าตัวดังกล่าวข้างต้น แต่แม้กระนั้นทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของเรา พร้อมด้วยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬา ก็เล็งเห็นถึงประโยชน์จากการที่ทางนาโปลีเอง ก็แสดงความสนใจในตัวนักเตะของเราอยู่ 2 คน ทั้งในรายของทางดาร์วินนูนเยส และเฟเดริโกเคียซา นั่นจึงเป็นจุดที่พวกเขาต้องการจะนำมาใช้เป็นข้อต่อรองในการเจรจาคว้าตัวทางโอซิมเฮนในครั้งนี้ เช่นเดียวกันกับการที่มันอาจจะมีการแลกเปลี่ยนตัวของทางนักเตะในเคสที่เรียกได้ว่าเป็น 2 ต่อ 1 กับการที่เราจะดึงตัวทางโอซิมเฮนมา และยอมปล่อยตัวทางนูนเยสกับทางเคียซ่าให้ย้ายสลับขั้วไปร่วมถิ่นซานเปาโล เรียกได้ว่าน่าจะเป็นดีลที่win-win กันทุกฝ่าย นักเตะทั้งสองคนของเราก็จะได้ย้ายทีมตามความต้องการของพวกเขา เราเองจะได้ศูนย์หน้าตัวใหม่ และทางนาโปลีก็จะได้ตัวสองนักเตะที่พวกเขาต้องการอยากจะได้ไปเสริมทัพเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวการย้ายทีมของนักเตะของเราอีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูในรายของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรากันบ้าง เพราะสโมสรที่เรียกได้ว่าให้ความสนใจในตัวเขามากที่สุดณปัจจุบัน ก็คงจะหนีไม่พ้นทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเพียงแต่ว่าพวกเขากำลังประสบปัญหาด้านการเงิน จึงไม่สามารถที่จะทุ่มค่าตัวของทางนักเตะตามที่ทีมของเรามีการเรียกร้องเอาไว้ได้ ข้อเสนอที่ทางบาร์เซโลนาพร้อมจะจ่ายสูงสุดกับตัวของทางดีอาร์สนั้น ก็คือไม่เกินตัวเลข 60 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 51 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งนั่นแตกต่างกับสิ่งที่ทีมของเรามีการเรียกร้องที่ 80 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 68 ล้านปอนด์ ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางคาเพซัสบากรานัสสื่อจากประเทศสเปนที่มีการกล่าวอ้างออกมาว่า ในตอนนี้ทางบาร์เซโลนาค้นพบหนทางที่พวกเขาเชื่อว่าจะสามารถทำให้ดีลนี้เดินหน้าต่อไปได้ ด้วยการมีการเสนอนักเตะ 2 คนบวกกับเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อมาแลกเปลี่ยนตัวกับทางดีอาซ โดย 2 คนดังกล่าวข้างต้น คนแรกก็คือในรายของทางเคราดมาตินปะกลังวัย 23 ปีของพวกเขา ที่ซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งจะทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทางบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรกในฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนอีกหนึ่งคนก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เคยผ่านประสบการณ์การลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว กับในรายของทางเฟรานตอเรส อดีตดาวเตะของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ซึ่งตัวของทางดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้ ก็เคยได้รับความสนใจจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวเพิ่งจะโดดเด่นขึ้นมาใหม่ๆ ตอนที่เขาลงเล่นอยู่กับทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย แต่ในตอนนั้นก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประสบความสำเร็จในการคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครอง นี่จึงเป็นดีลที่ทางบาร์เซโลนาเชื่อว่าการที่พวกเขามีการแถมนักเตะมาให้ 2 คน และบวกกับเงินอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งในรายงานข่าวดังกล่าวไม่มีการระบุตัวเลขที่แน่ชัดออกมา แต่พวกเขาก็มีความมั่นใจว่าดีลนี้จะสามารถลุล่วงไปได้ และน่าจะโดนใจลิเวอร์พูลมากกว่าข้อเสนอก่อนหน้านี้ของพวกเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ